ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับ รถไถนะครับ New Holland นะครับ Tc สามสิบแปด R คันนี้รถสีเดิมเลยนะครับ สีล้อเดิมกระทะเดิมฝากระโปรงเดิมชุดสีเดิมใบดันเดิมหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ใบดันหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ผานห้านะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ ไม่มีไอพวงมาลัยเบา ขับสี่ โฟร์วิวใช้งานได้หมด ชั่วโมงการทำงานอยู่ สองพันสามร้อย ชั่วโมงนะครับ สองพันสามร้อย ชั่วโมง ประมาณนี้ครับ สภาพ ปากใบมีดสียังไม่หลุดเลยนะครับ ชุดสีเดิมนะครับ สติกเกอร์เดิม ยางก็ดอกดีนะครับ สี่เส้น มีเบาะเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับ เบาะ หน้าปัดเรือนไม้พวกนี้ใช้งานได้หมดนะครับ ระบบไฟ ติดใช้ได้ ครับผม ยังไงเดี๋ยวรีวิวให้ชมครับ